ทางบริษัทไฮเกียร์จำกัด ได้มอบเครื่องดื่มแมนซั่มจำนวนเชิญคุณวันชัยบัวถา ผู้จัดการแผนกกิจกรรมการตลาด บริษัทไฮเกียร์จำกัด
สอง
จริงๆบังอะขยับมานิดนึง